อยู่นี่ก็เจอ เวลากองด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นใครมามามาขวางเนี่ยเป็นไง
มึงไม่รู้จักกูใช่ไหม
มึงใครอ่ะ
กูจะแนะนำตัวให้รู้จัก
อืม
กูไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นใคร
กูเนี่ยแหละเว้ยขุนโจรกฤษณะ
เอาละที่เรามาวันนี้มากับองค์อัศนัยองค์อัศนัยจะต้องการปราบขุนโจรกฤษณะกูอยากจะรู้ว่าไอ้บุคคลที่ยืนอยู่ข้างหน้ากูมันเป็นใคร
ถูกต้อง เอ้า กูก็บอกมึงแล้วไง ว่ากูเนี่ยแหละขุนโจรกฤษณะ
เจอกองโจรพวกมึงแล้ว
เออ
หัวหน้าของมึงไอ้กฤษณะ
อยู่ที่ไหน
ก็บอกมาดิ
บอกมาแล้ว
บอกมาดิ
กู ชื่อกฤษณะ
หน้าก็โกง
เออ
ใส่แว่นเหมือนพวกโกง มึงชื่ออะไร
มึงบอกมันดิ
มึงบอกไม่รู้เรื่องไง
เออมึงบอกดิ
พี่ครับไอ้นี่ชื่อกฤษณะครับ
เออ
ไอ้กฤษณะ
เออ
ขอเดชะไอ้กฤษณะมาจากว่า
เฮ้ย
มันต้องเดินทางไปไหนมันอยู่ใกล้ๆเมืองเรานี่เองพระองค์ท่าน
เมื่อกี้กูก็พูดอย่างเงี้ย
มึงพูดไม่รู้เรื่อง
เจอตัวมันแล้วเหรอไอ้ขุนโจรกฤษณะ
เจอแล้วพระเจ้าค่ะ
เล่นแม่งเลย
เอาเลย เดี๋ยวมองฉัน เดี๋ยวมองฉันก็ไปคุยกัน
เล่นเออเฮ้ย
ได้
ท่านแน่จะเล่นกูดูเดิน
มานี่
เฮ้ย ไปไหน
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
เอาให้มัน แบบว่ามาอำนาจหน่อยสิเอออ่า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 ทำปากอย่างเดียวเดี๋ยวก็เหมือนฉันเป็นคนเราหัวเราะให้
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
นะ มามังสีโสซื่อเก่งเหล่ากายลายซีซีลายปีเองเอง
เอ๊ะ
อะไรเนี่ย จะมาฆ่าเขาเนี่ยเขาก็ไม่กลัวหรอก
มึงเล่นอะไรเนี่ยขยันจริง
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
อะไร
คิดผิดแล้วที่จะมาสู้กับเราอัศนัย
มึงมีอะไรดี
จะบังอาจยกกองทัพมาลองมองเราให้ดีสิวะ
ทำไมวะ
แล้วมึงจะรู้ว่าเราอัศนัยไม่ธรรมดาเว้ย
ไอ้ อยากดู
เอาเอาเอา
เฮ้ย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 
โจรไม่ได้เฮ้ยเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยังไม่ทันไรเลยพวกนั้น
ไป ไปตกลงกับมันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยระหว่างการต่อสู้ถ้าเกิดเจ้ากูกูชักเนี่ยอย่าซ้ำนะ
ตกลง
เป็นไง
เหมือนบ่อน้ำเลย
เอามา
บ่อน้ำอะไร
โอ้ย
โอ้นี่สู้คนเดียวก็พอละ
เข้ามา
นี่ก่อน
เดินมาด้วย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าชักเจ้าชัก
เนี่ย
มา
ยผิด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  เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย
ถูกแล้ว
เอาแล้วครับ
ไป
ไอ้หนุนเห็นท่าไม่ดีครับเฮ้ย
ไป ระเบิด
บอกให้หนีไว้หนี
ไอ้พวกนั้นคิดว่าไอ้หนุนเฟี้ยงระเบิด แต่โชคมันร้าย มันตายด้วยระเบิดของมันเองครับท่านผู้ชม สร้างความสงสัยกับราชบุตรอัศนัย
ไปไหนกันหมดอ่ะ
นี่ครับ
อ่ะ
ไอ้หนูลองแย่
ขนุน
ลองแย่ดูดิ
ขนุน ขนุน ปะโถแล้วมานอนเล่นอะไรเนี่ยฮะขนุน
พระองค์ท่าน
มันมันหนีไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
มันหนีไปแล้ว
ขนุนเห็นไหม
เห็นที่
เห็นไหมว่าเราอัศนัยกำลังจะตัดหัวไอ้คุณโจรกฤษณะมันเลย
เออตอนไหนวะนะ
มาไล่ไปไปทำไมนะขนุน
ก็ความชัดช่วยพระองค์นะเนี่ย
วันหลังไม่ต้องยุ่งเลย
เอา
เข้าใจไหมอยู่เฉยๆ แป๊บ
โอ้โห
แป๊บ ไอ้คุณโจรกฤษณะ
เออ
โอ้
แป๊บ
นาไปวิ่งกระโดดข้ามรั้ว ไปแข่ง
ถ้าพวกมึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ยไอ้คุณโจรกฤษณะมึงยกพวกกลับมาอีกใช่ไหม
มาเลยนะจริงๆ
เมื่อคุณจอได้ยินเฮ้ยใครมาเว้ยมันอยู่ไหนบ้างโอ้โห
ไม่แน่จริงนี่หว่าเฮ้ย
ไอ้หนุนไปไหนไปละ
เจ็บใจยิ่งนัก จะฆ่าเสด็จพี่อัศนัยได้อยู่แล้วเชียว เป็นเพราะไอ้ขนุนเนี่ยแท้เลยไอ้ขนุนมาช่วยไว้ จะขอสาบานต่อหน้าฟ้าและหน้าดิน หากไปฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันยืน ยังไง มันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนรีบนั่งรีบนั่ง
และคอยดูนะถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนั่งยังไงมันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนส่งพระนอนเลยเออ จะได้อยู่ยันเลิก
และคอยดูนะ ถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนอน ยังไงมันก็ต้องตาย
นอนยังตายงั้นก่อนที่จะตายจัดการจ้ว โอ้ย
เอ้ย ไอ้เต๋าเบามือ โอ้ยโอ้ยติด ไอ้เต๋า
อ่ะ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงมันเอ้าโอ้โหมาแทงแล้วกูมันติดแล้วกูจะเดินยังไง
เอาก็เดินไปดิบดิบเดินไป
กูอายเนี่ยคนดูเยอะ
มึงจะอายทำไมล่ะมึงใส่แว่นมีคนจำมึงไม่ได้หรอก
จริงปะเนี่ยเออ
จริง มึงใส่ไว้
ลดความอายมาหน่อย
เออ
นี่มึงไม่รู้อะไรแล้วนะกูเดินไม่ได้แล้วมึงรู้ปะเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้งานไม่มี
เออ
ยาวเลยใช่ไหม
เออ
โอ้โหแย่ว่ะช่วงนี้ แต่กูเนี่ยคืนเนี้ย
เหมือนมึงตัดพอ
แต่คืนนี้
เว้ย
กูจะไปเที่ยวต่อ
จะไปเที่ยวไหนเล่า
เอ้า อี ปอปอวิ